อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดองค์พระเยซูคริสต์เจ้าสวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ที่เราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามานั่งลงและสงบจิตสงบใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเรา และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังและก่อนที่จะฟังขอให้ทุกคน ได้คุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปต่อพระองค์ที่พวกลูกทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลังรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้ทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 9 ธันวาคม พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงพร้อมที่จะยอมเดินไปบนหนทางอันยากลำบากด้วยกันกับเรา หากทางนั้นคือทางที่เรากำลังจะนำเจ้าไป มันจะเป็นทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเจ้าลูกเอ๋ยความปรารถนาของเจ้าที่อยากจะมีชีวิตที่ไม่ต้องเสี่ยงกับภัยอันตรายใดๆเป็นรูปแบบหนึ่งของการขาดความเชื่อและเป็นความปรารถนาที่ไม่อาจไปด้วยกัน ได้กับใจที่ต้องการจะเดินไปอย่างใกล้ชิดกับเราลูกเอ๋ยเจ้าจำต้องเลือกที่จะยอมก้าวออกมาจากที่ปลอดภัยของเจ้า หากเจ้าต้องการที่จะเดินตาม การนำของเราอย่างเต็มใจ จงยอมให้เรานำเจ้าไปทีละก้าวในวันนี้เมื่อ ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราเจ้าก็จะไม่กลัวที่จะเดินผ่านหนทางอันตรายใดๆแล้วเจ้าจะได้เรียนรู้ที่จะวางใจและเพลิดเพลินไปกับการผจญภัยของเราด้วยกันลูกที่รักเอ๋ยตราบใดที่เจ้าใกล้ชิดกับเราอำนาจครอบครองสูงสุดของเราก็จะปกป้องเจ้าในทุกแห่งหนที่เจ้าไป อาเมนให้เรามา ฟังในข้อพระคำ สดุดีบทที่23ข้อ4แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์คทาและฐานพระกรของพระองค์ ปลอบประโลมข้าพระองค์ตลอดมา ยอห์นบทที่ 12 ข้อ 26 ถ้าใครจะปฏิบัติเราคนนั้นต้องตามเรามาและเราจะอยู่ที่ไหนผู้ปฏิบัติของเราจะต้องอยู่ที่นั่นด้วยถ้าใครปฏิบัติเราพระบิดาจะประทานเกียรติแก่ผู้นั้นอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาตักเตือนและสั่งสอนเราให้เรานั้นเชื่อมั่นในพระองค์ที่จะเดินไปกับพระองค์ที่จะยอมให้พระองค์เรานำเราไปทีละก้าวทีละก้าวของในแต่ละวัน เมื่อ พวกเราทุกคนที่จะมีใจจดจ่ออยู่กับพระองค์ทำให้หนทางที่พวกเราเดินนั้นจะพ้นจากอันตรายลูกเชื่อและไว้วางใจที่พระองค์คอยตักเตือนสั่งสอนและแนะนำพวกลูกทุกคนให้เดินตามทางของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าพระโลหิตของพระองค์ได้ไหลพระองค์ทนทุกข์อับอายจนในที่สุดพระองค์ต้องตายก็เพื่อล้างความบาปของลูกทุกคนที่กางเขนที่กางเขนลูกทุกคนแลเห็นความสว่างและความหนักใจ อันยิ่งใหญ่ได้หลุดหายเพราะลูกดูกางเขนจึงได้แลเห็นความกระจ่างเดี๋ยวนี้ลูกทุกคนจึงมีความสุขสบาย พระเยซูถูกตรึงที่กางเขนรับบาปรับเวรแทนลูก พระองค์สำแดงความรักเมตตา ความรักใดไม่เปรียบปานพระองค์ทนทุกข์มากมายเหลือที่จะคิดตัวลูกทุกคน เป็นหนี้พระคริสต์ลูกทุกคนขอถวายทั้งกายและจิตไว้ใต้พระบาทพระคริสต์อาเมนพระบิดาเจ้าข้า ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยพวกเราทุกคนพี่น้องคะสำหรับเวลานี้ ขอให้พวกเราได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาทูลทุกสิ่งทุกอย่างจากพระองค์ที่จะให้องค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นได้ทรงเมตตาช่วยเหลือ ทุกประเทศทั่วโลกไม่ว่าประเทศไทยประเทศอิสราเอลประเทศสหรัฐและอีกหลายๆประเทศที่ได้รับภัยจากธรรมชาติขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทุกรัฐให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติจากธรรมชาติด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้เหตุการณ์ร้ายๆจงหมดไปจากทุกประเทศขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับประเทศอิสราเอลซึ่งเป็นประเทศ อิสระ ขอไปครับซึ่งเป็นประเทศของบรรพบุรุษของพระองค์ที่ได้ ทรงสร้างโลกมาขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะอวยพระพรให้ประเทศอิสราเอลหลุดพ้นจากภัยจากศึกสงครามกลางเมืองลูกรักและสงสาร ประชาชนคริสเตียนที่ได้รับภัยจากสงครามขอให้ ประเทศฝ่ายตรงกันข้ามที่จะ ยอมที่จะหยุดในการสู้รบกันหันมาเดินตามทางของพวกรักกันและที่จะทำให้เกิดสงครามโลกขึ้นลูกขอฝากประเทศ สหรัฐอเมริกาไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์ทรง ให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศใหญ่ ที่สุดในโลกก็ขอให้ประเทศอิสราเอลประเทศขออภัยค่ะประเทศสหรัฐอเมริกาจงเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของทุกประเทศทั่วโลกขอให้ ประเทศสหรัฐอเมริกาหลุดพ้นจากพิบัติการร้ายต่างๆและ ที่จะเป็นประเทศที่มีสันติสุขเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของทุกประเทศที่จะไม่ให้เกิดสงครามโลกขึ้นลูกเชื่อและไว้วางใจในพระองค์เพราะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยประเทศอิสราเอลและทุกประเทศได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวพระบิดาเจ้าข้าลูกกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกทูลขอประสบความสำเร็จ พระคุณของพระองค์นั้น ยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวายด้วยเถิดและลูกขอขอบพระคุณ ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับลูกลูกทุกคนจะขอรับใช้พระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จมาลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนมาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ